เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel และตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองสำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวความสามารถของผู้รอดชีวิตคนใหม่ นักแต่งเพลงหรือเฟเดริก เครเบอร์โดยจากโมเดลที่เราเห็นนะฮะต้องบอกไว้เลยว่าเขาคือชายหนุ่มรูปงามที่จะทำให้สาวๆหลงรักแน่นอน ส่วนเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตด้านใน มีเสื้อกั๊กอีกหนึ่งชั้น และก็เสื้อคลุมอยู่ด้านนอกสีแดงยาวลงมาเลยนั่นเอง โดยรวมต้องบอกว่าชุดนี้เป็นชุดที่เรียบง่ายและก็ดูหล่อ smart ดูเท่สุดๆเลยฮะ ส่วนความสามารถของไอเทมและ passive ส่วนตัวของเขาบอกเลยว่าไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูกันในเกม แต่ก่อนที่เราจะไปดูความสามารถกัน ฝากทุกคนกดคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกดติดตามกันไปด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามฮะ ถ้าเกิดทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆครับของเฟรเดริกหรือว่านักแต่งเพลงนั่นเอง เริ่มต้นเรามาดูกันที่ความสามารถของไอเทมประจำตัวของเขาที่มีชื่อว่าส้อมเสียงหรือว่าจูนจังหวะครับ ไอเทมชิ้นนี้เมื่อกดใช้งานไปแล้วจะมี skill check ตัวโน้ตแบบ 6 จังหวะให้เรากดนั่นเอง หากเรากดได้ถูกจังหวะเราจะได้รับความเร็ว 50% เป็นระยะเวลา 0.7 วินาทีต่อครั้ง แต่ถ้าเกิดกดไม่โดนก็จะไม่ได้รับ buff ความเร็วนั่นเอง เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบให้คนได้ดู เมื่อเรากดใช้งานไอเทมไปแล้วจะมี skill check ตัวโน้ตมาให้เรากดให้ตรงจังหวะครับ ถ้าเกิดเรากดตรงจังหวะเราก็จะได้รับ buff ความเร็วไปนั่นเอง เมื่อใช้งานไอเทมไปแล้วจะติดสถานะ cooldown อยู่ที่ 50 วินาที ถึงจะสามารถใช้งานไอเทมส้อมเสียง หรือว่าจูนจังหวะในครั้งต่อไปได้ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอเปิดเมนูยกเลิกการใช้ cooldown นะครับ จะได้เห็นทางด้านของตัวไอเทมได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง วิธีการใช้งานครับให้เรากดไปที่ทางด้านของรูปไอเทมนะฮะ เมื่อเรากดใช้งานไปแล้ว มันจะมีทางด้านของตัวคลื่นเสียงที่เป็นตัวโน้ตเนี่ยขึ้นมา จากนั้นให้เรากดที่รูปไอเทมจุดเดิมครับให้มันตรงจังหวะกับเส้นปลายทางนั่นเอง หากกดโดนก็จะได้รับ buff ความเร็ว แต่ถ้าเกิดกดไม่โดนก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับเกี่ยวกับ passive ส่วนตัวของเขากันบ้าง โดย passive ตัวแรกมีชื่อว่าเพลงชุดนั่นเองสำหรับความสามารถของ passive ตัวนี้เขาบอกว่าเมื่อทำการถอดรหัสเครื่อง cipher จะมีโน้ตดนตรีให้เราทำการกด ถ้าเกิดเรากดโน้ตดนตรีโดน จะได้รับ buff ความเร็วในการถอดรหัสเพิ่มขึ้น 0.23% ต่อ 1 ขั้น โดยผมอยากให้ทุกคนสังเกตตรงมุมซ้ายบนดูดีๆครับ มันจะมีรูปทางด้านของ passive เพลงชุดขึ้นมา และมีการเก็บขั้นเก็บชาร์จทุกครั้งที่เรากดโน้ตดนตรีโดน วิธีการกดให้โดนก็คือรอให้ทางด้านของตัวโน้ตเนี่ยมาถึงเส้นปลายทาง แล้วก็กดทางด้านของปุ่มที่อยู่มุมขวาล่างนั่นเอง แต่ถ้าเกิดสมมติว่ากรณีที่เรากดผิดหรือกดไม่โดน มันจะเป็นการลดขั้นที่มุมซ้ายบน จะไม่มีการระเบิดของเครื่อง cipher แต่อย่างใด และเมื่อใดก็ตามที่เรากดโน้ตดนตรีโดนอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะมีการเก็บสะสมชาร์จที่อยู่มุมซ้ายบนเหมือนเดิมนั่นเอง โดยการเก็บตัวโน้ต1ขั้นจะได้รับความเร็วในการถอดรหัสเพิ่มขึ้น 0.23% ผมอยากให้ทุกคนสังเกตบนหลอดความสำเร็จของเครื่อง cipher ครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกความเร็วที่ถูกเพิ่มขึ้นมานั่นเอง โดยการเก็บชาร์จนั้นเราสามารถเก็บได้สูงสุดก็คือ 70-80 ขั้น ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกจังหวะดนตรีแบบไหน โดยจังหวะของดนตรีจะมีอยู่ด้วยกัน 3 จังหวะ จังหวะแรกก็คือ grave หรือจังหวะช้า จะเก็บขั้นสูงสุดได้ทั้งหมด 70 ขั้น เพิ่มความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ 16.1% จังหวะที่ 2 ก็คือ Largo หรือจังหวะปานกลางจะเก็บขั้นสูงสุดก็คือ 80 ขั้น เพิ่มความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 18.4% และจังหวะสุดท้ายนั่นก็คือ Andante สามารถเก็บได้สูงสุด 80 ขั้น ความเร็วอยู่ที่ 18.4% เช่นเดียวกัน ในกรณีที่เรายังเก็บขั้นไม่ครบตามจำนวนสูงสุดครับ เราสามารถไปเก็บสะสมที่เครื่อง cipher อื่นได้ มันจะไม่ได้หายไปตามเครื่อง cipher ที่เสร็จไปแล้วนะฮะ โดยจังหวะที่ผมกำลังกดณตอนนี้นั่นคือจังหวะช้าหรือจังหวะ Grave นั่นเองครับ จังหวะนี้เนี่ยเราจะสามารถเก็บขั้นได้สูงสุดก็คือ 70 ขั้น โดยความเร็วที่ถูกเพิ่มเข้ามาจะอยู่ที่ 16.1% ในการถอดรหัสเครื่อง cipher ครับ คราวนี้หลายคนเริ่มสงสัยครับว่าเราจะเปลี่ยนจังหวะดนตรี เปลี่ยนจังหวะเพลงยังไง เพื่อนๆสังเกตตรงกลางจอด้านล่างครับที่ผมเอาลูกศรสีแดงชี้เอาไว้ เราสามารถกดตรงบริเวณนั้นได้เลย ถ้าเกิดใครเล่นบนมือถือ ส่วนใครเล่นในคอมพิวเตอร์มันจะมีตัวเลขหรือว่ามีปุ่มบอกอยู่ว่าให้เรากดปุ่มอะไร เราก็จะสามารถเปลี่ยนจังหวะได้ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนจังหวะให้ทุกคนได้ดูครับ เครื่องเมื่อกี้มันใกล้จะเสร็จนะ ผมเลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมาเป็นตรงเครื่องอื่นนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตตรงกลางจอจะมีคำว่า Grave อยู่นะฮะ ก็คือเป็นจังหวะแบบช้านั่นเอง เมื่อเราต้องการที่จะเปลี่ยนจังหวะให้เรากดไปที่ทางด้านของไอคอนที่อยู่ตรงกลางจอด้านล่างได้เลย เมื่อเราเปลี่ยนเป็นทางด้านของตัว Largo มันก็จะมีการเปลี่ยนจังหวะเกิดขึ้น อยากให้ทุกคนสังเกตทางด้านของตัวโน้ตครับจะมีการเคลื่อนที่หรือว่ามีการวิ่งที่เร็วกว่าทางด้านของ Grave นั่นเอง และขั้นตรงมุมซ้ายบนจะเก็บสูงสุดได้อยู่ที่ 80 ขั้นนั่นเอง ส่งผลให้ทางด้านของความเร็วในการถอดรหัสจะถูกเพิ่มขึ้นเป็น 18.4% นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยมันชิลเกินไปสำหรับทางด้านของ Largo ครับก็สามารถเปลี่ยนไปขั้นสูงสุดได้นั่นก็คือ Andante ครับสำหรับ Andante เนี่ยจะเก็บได้สูงสุด 80 ขั้นเช่นเดียวกัน ความเร็วที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็คือ 18.4 เหมือนกันครับ แต่ว่าความตื่นเต้นความเร้าใจและความยากจะถูกเพิ่มเป็นทวีคูณ ถ้าเกิดใครยังไม่ค่อยถนัดเนี่ยผมแนะนำให้เล่นทางด้านของ Grave หรือว่าทางด้านของ Largo ไปก่อนครับ เพราะว่าทางด้านของจังหวะดนตรีเนี่ยมันจะมาค่อนข้างจะกดได้ง่ายกว่านั่นเอง นอกจากนั้นถ้าเกิดทางด้านของนักแต่งเพลงไปทำการถอดรหัสเครื่อง cipher ที่อยู่ในรัศมีความหวาดกลัว หรือว่าเสียงหัวใจเต้น จะทำให้ทางด้านของเฟเดริกหรือว่านักแต่งเพลงมองเห็นออร่าของ hunter ที่อยู่บริเวณนั้นด้วยฮะคราวนี้เราไปดูกันที่ passive ตัวสุดท้ายครับ มีชื่อว่าปิดเสียงนั่นเอง เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำการถอดรหัสเครื่อง cipher อยู่ และเรากด skill check ไม่โดน 3 ครั้งติดต่อกัน จะมีการแจ้งเตือนตำแหน่งของเราให้กับ hunter รู้ ดังนั้น passive ส่วนตัวที่มีชื่อว่าปิดเสียงนี้ ถือว่าเป็นข้อเสียของนักแต่งเพลง หรือว่าเฟเดริกนั่นเองครับ และนี่คือข้อมูลความสามารถทั้งหมดของผู้รอดชีวิตคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาสู่ในโลกของ Identity V ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะมาอ่านทุกข้อสงสัยแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำการทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันอีกหนึ่งรอบแล้วกัน แต่ความสามารถหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะ วันนี้ก่อนจากลากันไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานั่นเอง วันนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
Savannah.